ถ้าคุณเศรษฐาพ้นจากการเป็นนายกจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอีก สองสาม เดือนข้างหน้านี้ซึ่งยังไม่รู้จะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ ถามว่าเกิดจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนที่สุดเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอน และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ใครที่จะได้รับผลกระทบอันดับแรกก็คงต้องเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเพราะจะต้องเปลี่ยนนายกใหม่ นะครับถ้าจะต้องเปลี่ยนนายกคนใหม่ จะเอาคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาก็ยังไม่พร้อมจะเอาคุณชัยเกษม สังคมก็จะรับได้หรือไม่ขณะเดียวกัน ก็จะมีปัญหาตามมาว่า พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ยังพร้อมที่จะหนุนเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต่อไปหรือไม่ พรรคอันดับสองไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยก็ดีอันดับถัดๆมา ก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติเนี่ย จะเรียกร้องหรือจะพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่อย่างไร นะครับตรงนี้แน่นอนที่สุดก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองว่าจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น การที่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในลักษณะเมื่อคุณเศรษฐาออกจากการเป็นนายกไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอีก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าในขณะนี้ ผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยหลายคนเนี่ยไปมองว่า พรรคเพื่อไทยก็จะย้ายขั้วนะครับไปจับกับพรรคก้าวไกลอีก นะฮะ แล้วก็ให้เพื่อไทยยังสามารถเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ซึ่งผม มองว่าพรรคก้าวไกล ไม่น่าจะเห็นชอบกับแนวทางนี้ นะครับพรรคก้าวไกลก็ทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะเป็นฝ่ายค้านสะสมแต้มสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ รอจนกระทั่งมีการเลือกตั้งครั้งต่อไป ก้าวไกลมองว่าตนเองน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า มากกว่าจะมาเป็นพรรคอันดับสองแล้วก็ปล่อยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนนายกคนใหม่ที่ไม่ใช่คุณเศรษฐาเข้ามาแทน ผมคิดว่าก้าวไกลคงไม่อยากจะมาเดินทางนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเศรษฐาต้องพ้นจากนายกเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะแต่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อยอย่างไรจะไปไกลแค่ไหนอย่างไร ก็อยู่ที่การเจรจาต่อรองอยู่ที่การพูดคุยกัน อยู่ที่การ แสวงหาประโยชน์ของแต่ละพรรคการเมือง แต่ละพรรคการเมืองก็คงจะต้องดูว่า ไปทางไหนแล้วตนเองน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องติดตามใกล้ชิดต่อไปครับแต่เรื่องนี้เรายังมีเวลาคุยกันอีกเยอะ เพราะกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนี่ก็อย่างน้อยสุดก็ สองสาม เดือนขึ้นไปอะครับ